สวัสดีครับ FC นติมีดเดินป่าครับ วันนี้นติมีมีดเหล็กตะไบครับ เป็นเหล็กตะไบนอก มาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ ตัวนี้ช่วงก่อนอยู่ในราคา 450 บาทนะครับ แล้วก็ได้ปรับราคาลงมาเหลือ 400 บาท เมื่อชุดที่แล้วแล้วนะครับ ชุดนี้ก็ยังปรับราคาเหมือนเดิมครับ อยู่ที่ 400 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำครับ ผลงานตั้งแต่ต้นจนจบครับ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นรูป เจียชุบใส่ด้ามทุกอย่างนะครับ เป็นผลงานของช่างทำครับ ช่างทำยอดฝีมือของเรานี่เองนะครับ ขนาดของใบมีดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความยาวและความกว้างนะครับ แล้วก็ความหนาครับ จะบวกลบกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวน้าตีจะแนะนำให้ดูสัก3เล่มนะครับ เอาดูเล่มนี้ครับ เห็นไหมครับ เหล็กตะไบผิวเขาจะขรุขระเป็นตาเป็นตาตรงนี้ครับ เหมือนกับเกล็ดปลาครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.1 นิ้ว ความยาวแต่ละเล่มจะบวกลบกันไปครับ ไม่เกินนี้ครับ มาตรฐานจะอยู่ที่ 10 นิ้วครับ อย่างเล่มที่ 1 เล่มนี้จะอยู่ที่ 10.1 นิ้ว ส่วนความกว้างครับ ความกว้างอยู่ที่ 1.5 นิ้วครับ 1.5 นิ้วหรือ 4 เซนนะ 1. อยู่ข้างบนไปนะครับ เอาวางข้างล่างหน่อยนะครับนี่ความยาวความกว้างอยู่ที่ 1.5 นิ้วหรือ 4 เซนสันจะเท่ากันทุกเล่มครับ เพราะตะไบของเราหนาแค่ 4 มิลเท่านั้นเองครับ นี่เป็นงานตีร้อนนะครับ ตีมือครับนี่ มันก็จะบิดบิดเบี้ยวๆนิดๆนะครับนะจะไม่เรียบมากนี่แต่คมนี่เป็นเน้นคมบางครับ คือเราตีปุ๊บทุกเล่มเนี่ยชุดนี้100เล่มเนี่ยสั่งตีคมบางเลยคมนี่บางมากๆครับ เหมาะสำหรับแล่หั่นซอยลาบครับนี่ทำครัวครับ เหล็กคมบางเห็นไหมครับ มันจะไม่มีเกสรนะ มันจะเรียบไปเลยครับเนี่ยบางมาก บางเฉียบเลย เวลาซอยมันจะซอยสนุกมากครับเนี่ยแต่ถ้ามันมีเกสรเมื่อไหร่เนี่ยเวลาซอยมันจะติดเกสรเราจะต้องใช้แรงมากกว่าเดิม แต่ไอ้เกสรเนี่ยที่เราจิกเกสรหรือว่าคมมีดเนี่ยเวลาใช้งานฟันไม้มันฟันได้สบายมากครับ เพราะว่ามันรองรับแรงกระแทกนะคมมีดจะไม่บิ่นไม่แตกไม่หักนะครับ แต่ถ้าคมบางอย่างนี้ครับ เวลาฟันไม้ต้องระมัดระวังกันด้วยครับเนี่ยคมมันบางจริงๆฮะเนี่ยคมบางมาก ฟันไม้ก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงก่อนนะครับนี่ใช้งานเบาๆไปก่อนนะเนี่ยแล่หั่นซอย ลาบเขียงเล็กนี่สบายเลยเนี่ยลาบนะเนี่ย ลาบนี่โอ้โหนะนาตีใช้ลาบ ดีมากนะ มาดูเล่มต่อไปเอาเล่มนี้ครับเล่มนี้ดูเหมือนจะผอมหน่อย เล่มนี้ใบมีดยาวอยู่ที่ 10.8 เพิ่มมาอีก 0.8 เลยนะครับเนี่ยใบยาว 10.8 ส่วนความกว้าง 1.5 เท่ากันครับหรือ 4 เซนนะครับ แปลกเหมือนกันนะเหล็กเท่ากันแต่เวลาตียืดออกมาเนี่ย แตกต่างกันไปมากเลยครับ คมบางเหมือนกัน แปลกแล้วเนื้อเหล็กมันเพิ่มมาได้ยังไงนะตีก็ยังงงอยู่เลยครับ เนี่ย มาตรฐานอยู่ที่10 นิ้ว เอาดูเล่มเอาเล่มนี้เล่มนี้ดูเหมือนจะใบกว้างหน่อย เล่มนี้อยู่ที่10 นิ้วครึ่งนะโอ้10 นิ้วครึ่งนะครับ ใบกว้างอยู่ 1.6 ครับนี่ ใบกว้าง 1.6 สันหนา 4 มิล คมบางทุกเล่ม นี่ครับ ดูจาก ในกล้องเนี่ยเห็นไหมครับ ดูจากในกล้อง ชัดเจนมากครับเนี่ย ชัดเจนมาก คมบาง คมหวานเจี๊ยบเลยนะครับแบบนี้ครับ บางๆหวานๆเลยนะครับเนี่ย แล่หั่นซอยลาบเขียงเล็ก ราคาแค่400 บาทเท่านั้นเองครับ ถูกเหมือนได้ฟรีครับเหล็กตะไบก็ราคาแพงอยู่แล้วครับราคาเกือบ100 บาทเลยนะครับเหล็กตะไบใหม่นะ ก็เอามาตีเป็นมีดนะครับไหนจะค่ามือช่างทำอีกนะครับชุดนี้ผมได้กำไรคือน้อยมากๆครับแทบจะน้อยจริงๆนะครับแต่ก็ต้องเอามาทำเสริมไว้ครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจทักทายมาได้ครับ400 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ